จากกระแสข่าวนะครับที่มีนักเรียนบอกว่ายากจนแต่สอบติดแพทย์ครอบครัวยากจนแล้วก็มาเปิดรับบริจาคนะครับแน่นอนครับเมื่อเปิดรับบริจาคก็มีคน บริจาคเข้าไปเป็นจำนวนมาก เป็นจำนวนมากอันนี้เราไม่รู้นะครับว่าจำนวนมากเนี่ยเท่าไหร่นะครับเท่าไหร่แต่เรารู้ว่ามีคนบริจาคเข้าไป แต่ก็มีการไปขุดคุยนะครับว่า เด็กคนนี้ไม่ได้จนจริงเพราะใช้ มือถือนะครับเป็น iPhone นะครับราคาหมื่นกว่าบาทแล้วก็มี iWatch ก็คือเป็นไอเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจ iWatch อะไรเนี่ยนะครับอ่าราคาก็เรียกว่าสองอย่างโอ้โหราคาพอสมควรเลย สังคมก็ตั้งคำถามทันทีว่าน้องคนนี้จนจริงหรือไม่ครอบครัวจนจริงหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือจนทิพย์หรือว่ายังไงซึ่งแน่นอนครับล่าสุดเมื่อมีกระแสออกมาอย่างนี้นะครับล่าสุดนี้นะครับก็ทางญาติเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงว่าน้องวินเนี่ยสอบติดแพทย์ใช้มือถือแพงเพราะเอาไว้หาความรู้เพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตเผยยอดบริจาคแปดแสนเศษเป็นคนบอกนะครับว่าญาติเนี่ยเป็นคนออกมาบอกนะว่า น้องวินเนี่ย ครับที่ใช้มือถือแพงเพราะต้องการหาความรู้เพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต คำถามคือ ถ้าเกิดมือถือราคาถูกๆหรือมือถือราคากลางๆมือถือที่เป็นมือสองเนี่ย หรือว่าราคาที่มันปกติที่ราคาไม่ถึงหมื่นเนี่ยอ่ะราคาที่ต่ำกว่าหมื่นเนี่ยราคาสักประมาณสักห้าพันกว่าหกพันเนี่ย มันไม่สามารถที่จะเอาไว้ใช้หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้ใช่ไหม ไม่ว่าคุณจะจนคุณจะไม่มีเงินยังไงก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณต้องการให้นะครับลูกๆหรือบุตรหลานเนี่ยนะครับหาข้อมูลหาความรู้เพิ่มเติมทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยคุณต้องไปหาเงินมาซื้อโทรศัพท์มือถือราคาแพงๆเท่านั้นถึงจะมาหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตได้ใช่ไหม ถ้าตอบแบบนี้ ถ้าให้เหตุผลแบบนี้ เพราะอะไรครับเพราะวันนี้ถ้าคุณไม่มีเงินคุณก็ต้อง save เงิน ใช้เงินอย่างเขาเรียกว่าอย่างต้องจำเป็นที่สุดถูกต้องไหมฮะในการซื้อโทรศัพท์เพราะผมถามว่าโทรศัพท์ราคาเนี่ยสี่เก้าเก้า ห้าเก้าเก้า หกเก้าเก้าเนี่ยมันก็สามารถที่ใช้หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตได้เยอะแยะมากมาย ไม่จำเป็นเลยที่ต้องใช้โทรศัพท์แพงๆแล้วบอกว่าที่ซื้อโทรศัพท์แพงๆเอาไว้อะเพื่อต้องการเอาไว้หาข้อมูลหาความรู้เพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต มันใช่เหรอครับ มันใช่คำแก้ตัวเหรอครับมันใช่แค่สิ่งที่มาบอกเหรอครับ งงมากครับ กับบอกแบบนี้ เพราะว่าวันนี้คุณออกมาเปิดรับบริจาคเพราะคุณบอกว่าครอบครัวคุณไม่มีเงินแต่คุณใช้โทรศัพท์ ผมกล้าพูดเลยณวันนี้ผมว่าโทรศัพท์ที่น้องคนนี้ใช้นะครับกับไอ้ไอวอทอะไรที่ที่น้องคนนี้มีอ่ะ คนที่โอนเงินไปบริจาคเนี่ย มีหรือเปล่า คำถามคือคนที่โอนเงินไปให้เนี่ยช่วยเนี่ย มีใช้หรือเปล่า ผมว่าบางคนอาจจะไม่มีใช้ด้วยซ้ำมั้ง แต่นี่ญาติเขาออกมาชี้แจงบอกว่าที่ต้องใช้โทรศัพท์แพงๆเพราะต้องการหาความรู้เพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต ถ้าแบบนี้ก็คือโทรศัพท์ราคาถูกๆโทรศัพท์ราคาอ่าไม่ถึงหมื่นราคา ห้าหกพันเนี่ยมันไม่สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตได้เลยอย่างนั้นสิครับแล้วเขาบอกว่าเผยว่ายอดบริจาคแค่ แปดแสนเศษนะครับสิบมกราคมหกหกจากกรณีที่นักเรียนชายนายน้องวินอายุสิบแปดปีชาวจังหวัดพัทลุงเนี่ยได้สอบติดแพทย์ แต่ขาดทุนทรัพย์ จนต้องเปิดขอรับบริจาคแต่ต่อมาถูกเพจดังแฉภาพว่าใช้โทรศัพท์มือถือนาฬิการาคาแพงนะ จนทำให้ชาวเน็ตตั้งคำถามพร้อมเรียกร้องไปให้เปิดเผยยอดเงินบริจาคล่าสุดญาติผู้ใหญ่ของน้องวีนได้ออกมาชี้แจงว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ยากจนจริงมีรายได้จากการกรีดยางรับซื้อเศษยางประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทต่อวันบางวันก็แทบไม่มีเงินจะกินข้าวจึงปรึกษากับญาติญาติเข้าช่วยเหลือและโพสต์เรื่องราวลง เฟซบุ๊ก เพื่อระดมทุนให้เด็กได้เรียนต่อซึ่งก่อนหน้านี้ครอบครัวเครียดมากเพราะลูกสอบติดแพทย์แต่ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาส่งเรียน ในส่วนของประเด็นที่ถูกกล่าวหาว่าใช้ของแพงขอชี้แจงว่าน้องไม่ได้เรียนพิเศษแต่มีการค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมจากออนไลน์ซึ่งต้องใช้ ใช้เครื่องมือที่ทันสมัยโดยแม่เป็นคน หาเงินนะครับหาหยิบยืมเงินมาซื้อและผ่อนเป็นงวดๆเมื่อนำไปใช้ซื้ออุปกรณ์ให้ลูกใช้ในการเรียนฝากขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญที่ส่งเสริมมาช่วยเหลือครอบครัวน้องด้วย โอ้โห ต้องใช้ต้องใช้นะครับจำไว้นะครับว่ามือถือราคาถูกๆมือถือราคาห้าหกพันเนี่ยไม่สามารถใช้หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตได้ไม่ใช้สามารถหาข้อมูลความรู้ได้นะครับต้องใช้มือถือราคาแพงๆเท่านั้นครับคุณจะยากจะจนแค่ไหนคุณก็ต้องดิ้นรนครับถ้าคุณอยากจะหาข้อมูลความรู้ทางอินเทอร์เน็ตคุณต้องดิ้นรนเอาเครื่องไม้เครื่องมือที่ราคาแพงๆเท่านั้น ถ้าแบบนี้นะครับตามนี้นะครับ ส่วนเงินที่ยอดบริจาคหลังจากนี้ ส่วนเงินยอดบริจาคขณะนี้หลังจากปิดบัญชีรวมได้ประมาณ แปดแสน บาท ซึ่งจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อดูแลเงินบริจาคต่อไป นี่แหละครับคือสิ่งที่ให้เราได้เห็นว่าวันนี้คนส่วนใหญ่จะใช้ความน่าสงสาร ใช้ความเห็นอกเห็นใจใช้ เขาเรียกอะไรความเห็นใจนะครับความสงสาร ของคน ออกมาโพสต์แล้วก็หาถามว่าวันนี้นะครับเขาบอกว่าอะไรอะจากเนี้ย ที่ซื้อของแพงเนี่ยเพราะว่าอะไรเป็นเครื่องมือที่ทันสมัย คำถามคือวันนี้ถ้าคุณไม่มีเงินคุณบอกว่าบางวันเนี่ยคุณไม่มีเงินจะมากินข้าว ไม่มีเงินจะกินข้าวด้วยซ้ำได้เงินวันละสามสี่ร้อยแต่คุณซื้อโทรศัพท์ให้ลูกคุณราคาขนาดนั้นน่ะ มันใช่เหรอครับ ราคาโทรศัพท์เนี่ยแค่สี่ห้าพันบาทใช้ไม่ได้เหรอครับมันใช้หาข้อมูลไม่ได้เหรอครับมันใช้เรียนไม่ได้เหรอครับ ผมเห็นคนอื่นเนี่ยเยอะแยะมากมายโทรศัพท์ อย่างกับผมเองเนี่ยผมบอกเลยทุกวันนี้ผมอัดคลิปเนี่ยใช้โทรศัพท์อะ ราคา ก็ยังไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำทำไมใช้ได้ครับ ทำไมหาข้อมูลได้หาความรู้ได้ทำอะไรได้หมดทุกอย่างสามารถสร้างรายได้ได้ด้วย แต่นี่คุณมาบอกว่าที่ต้องใช้โทรศัพท์ราคาแพงๆเพราะต้องการที่จะ หาความรู้เพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตเลยต้องใช้เครื่องมือที่ทันสมัย โดยแม่เป็นคนไปหาหยิบยืมคน คุณไม่มีเงินแต่คุณไปหาหยิบยืมมาเพื่อซื้อโทรศัพท์ราคาแพงๆซื้อนาฬิการาคาแพงๆเนี่ย ให้กับลูกคุณ แล้วถึงเวลาคุณก็มาเปิดขอรับบริจาค แบบนี้แหละครับ อย่างที่ผมบอกผมกล้าพูดได้เลยครับว่าวันนี้ผมไม่รู้หรอกว่าเงินที่ได้รับบริจาคไปเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆผมเชื่อว่าคนที่บริจาคให้ไปอ่ะหลายๆคนน่ะ ใช้โทรศัพท์น่ะ ราคาเท่ากับน้องคนนี้ไหม ผมกล้าพูดได้เลยว่าหลายๆคนนะครับคงไม่ได้มีโทรศัพท์ราคาขนาดนี้ใช้แน่นอน แต่ผลสุดท้ายไปบริจาคให้ นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมก็ทุกคนก็คิดกันเอาเองละกันครับว่าแบบนี้มันสมควรหรือไม่สมควร เพราะอะไรครับ เพราะวันนี้ถ้าคุณไม่มีคุณก็สมควรจะใช้ ของให้ เหมาะสมกับฐานะของคุณเองไม่ใช่คุณฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยแล้วก็เปิดรับบริจาค แบบเนี้ย บอกได้เลยครับ คิดเอาละกันว่าครับว่าคนแบบนี้เป็นคนแบบไหน และบอกว่า แปดแสน บาทจริงหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่า แปดแสน บาทจริงป่ะ เพราะอย่างที่บอกว่าทุกครั้งที่มีการเปิดรับบริจาค ผมเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยคนไทยเป็นคนใจบุญและเป็นคนไทยเป็นคนเห็นอกเห็นใจคน รู้ความจริงหรือไม่รู้ความจริงก็แล้วแต่ เมื่อมีคนมาเปิดรับบริจาคทำท่าเห็นใจหน่อยทำท่าน่าสงสารหน่อยนะครับ สร้างเรื่องราวสร้างสตอรี่หน่อย ทุกคนก็ยอมที่จะโอนเงินให้ อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในสังคม มีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้คุณจะหาข้อมูลความรู้จากอินเทอร์เน็ตต้องใช้โทรศัพท์ราคาแพงเท่านั้น